คือตอนนี้ชัดเจนว่าเขาไม่ไม่ปล่อยเมนูแน่ๆ หลังจากเมาส์กับคุณย่าเนี่ยเจ็บไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอาการสองคนนี้เป็นยังไงนะ
เออ
แต่เมนูมึงไม่ได้ย้ายแน่ๆ เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เมื่อเรามาดูจากโปรแกรมที่เหลืออยู่ ซึ่งมันก็เหลืออยู่แค่สองรายการนะนะ เราก็ไม่ได้เตะเยอะ squad มันพอท่านผู้ชม แต่คุณภาพกับสิ่งที่อยากให้ทำเนี่ย มันจะได้ตามที่แบบอโมริมต้องการหรือเปล่า เพราะที่มีอยู่มันก็ไม่ตรงสเปคอยู่แล้ว แล้วนี่หายจำนวนนับหายไปอีก ใช่ไหม เว้นเสียแต่คุณพัฒนานักบอลที่มีอยู่อ่ะ อันนี้อย่างแรก หรือไม่งั้นก็เปลี่ยนแผน <laughs> ซึ่งอโมริมไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เขาก็เล่นระบบนี่แหละ แต่อาจจะแก้รายละเอียด detail ไหม เช่นทุกวันนี้เล่น ห้าสองสาม อยู่นะ ผมก็ยังคงยืนยันนะครับว่าไม่ work หรอก ห้าสองสาม อ่ะ โดยเฉพาะเวลาเจอทีมรับต่ำเนี่ยมันกลางสองมันลำบากครับ คู่ต่อสู้เขาลงไปแพ็กกันแน่นน่ะ คุณลองนึกสภาพเขาอยู่ตรงนี้กันหมดกระจุกกันอยู่ที่เดียว แล้วกลางแมนยูแม่งเหลือกันสองคนใช่ไหม ถ้าวิงแบ็กมันทำงานไม่ได้เต็มระบบ สุดท้ายแล้วเนี่ย คู่ต่อสู้เขาก็รอชิงจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอ่ะ คุณมีกลางอยู่สองคนน่ะ มันมันโดนคู่ต่อสู้แก้ทางง่ายอ่ะ แล้วยิ่งพรีเมียร์ลีกมันเปลี่ยนจากรับเป็นรุกกันอยู่โดยตลอดอ่ะ มันวิ่งใส่กันแทบไม่ได้หายใจหายคออ่ะ ดังนั้นเนี่ย อาจจะเปลี่ยนเป็น ห้าสามสอง ไหม เออ มัน อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ อันนี้คือเราพูดถึงเวลาปรับ shape นะครับ เปลี่ยนเป็น ห้าสามสอง ไหม เพิ่มกลางไปอีกตัวนึง ถ้า ห้าสองสาม มันไม่ work แน่ๆ ผมก็ไม่รู้สึกว่าระบบนี้มันจะ มันจะทำให้แมนยูอ่ะ ประสบความสำเร็จได้ยังไงนะ เออ หรือไม่งั้น อ่ะ คุณปรับ shape ไปเป็น สี่สี่สอง ก็ได้ แบบช่วง pre-season น่ะ ผมว่า สี่สี่สอง อ่ะ กระชับกว่านะ เวลาแบบไล่บอลไล่ press อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ยังไงพิมพ์เขียวเขาเป็น สามสี่สองหนึ่ง อยู่แล้วครับ เขาไม่เปลี่ยน อันนี้เราต้องแยกกันนะ พิมพ์เขียวเนี่ยคือ สามสี่สองหนึ่ง พิมพ์เขียวเนี่ยทุกผู้จัดการทีมจะมีอยู่แผนเดียวครับ มันคืออารมณ์เหมือนเราดูแมตช์การแข่งขันแล้วเปิดทีวีมาปุ้ง ภาพ line up แล้วก็มีข้างบนว่า formation วันนี้ ยุคโอเล่ สี่สองสามหนึ่ง อ่า มูรินโญ่ สี่สองสามหนึ่ง อะไรแบบนี้ อันนั้นคือพิมพ์เขียว ซึ่งผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็จะมีพิมพ์เขียวในแค่แผนเดียว เว้นเสียแต่เขารื้อระบบเลย ซึ่งมันก็ต้องไปเปลี่ยนไอเดียการฝึกซ้อมใหม่หมดเลยด้วย เหมือนตอนคอนเต้อะ คอนเต้จากแบบ
หรือแผนไง
เออเฮียหลังสี่ไม่ work เว้ย กูปรับเป็นหลังสามแล้วกัน หรือหลุยส์ฟันเกาฤดูกาล สองพันสิบสี่ สิบห้า ที่ไอช่วงแรกเล่นหลังสาม pre-season เล่นหลังสาม พอเปิดลีกมาใช่ไหมแป๊บแป๊บโดนตบไม่ work เว้ย กูปรับเล่นหลังสี่ดีกว่า อ่า มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่ยังไงพิมพ์เขียวของอาโมริมคือ สามสี่สองหนึ่ง แน่นอน ก็ถ้าไม่ได้กองกลางเนี่ย ผมฟันธงเลยว่าฟุตบอลของแมนยูจะเป็นแบบนี้ ฟุตบอลของแมนยูจะเป็นปิงปอง คือพอกลางพลิกบอลได้แล้วจะรีบสวิตช์เปลี่ยนออกซ้ายออกขวาในทันที มันจะไม่มีการ control ได้บอลเสร็จปุ๊บต้องรีบเปลี่ยนจากรับเป็นรุก และแมนยูจะมีปัญหาเวลาต้อง control เกม เจอทีมระดับกลางหรือทีมระดับเล็ก ต้องคุมฟุตบอลให้นิ่งอ่ะ ซึ่งตัวคุมจังหวะหรือตัวออกบอลเราตอนนี้เป็นบรูโน่ แฟร์นันเดส คุณไปเช็คได้จากสถิติ นัดที่แล้วเนี่ยบรูโน่อ่ะได้สัมผัสบอลเกินร้อยครั้ง ชัดเจนครับ ว่าบรูโน่เล่นตำแหน่งตรงนั้นอยู่ แล้วบรูโน่จะคุมสติได้ตลอดไหม เออ มันมันจะมีวันผมบอกแล้วมันจะมีวันที่บรูโน่เล่นได้ ซึ่งมันก็จะมีจากหลายๆปัจจัย เช่นเขาคุมอารมณ์ได้อยู่ ไม่โดนคู่ต่อสู้ ไม่โดนคู่ต่อสู้ pressing ใส่ ไม่โดนคู่ต่อสู้บีบใส่อะไรแบบนี้เขาเล่นได้นะครับ แล้วเบอร์ลี่เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่บรูโน่เล่นได้ เพราะคุณภาพทีมมันไม่ได้ขนาดนั้นถูกไหม เบอร์ลี่เนี่ยเป็นทีมเต็งในการตกชั้นนะครับท่านผู้ชม เขาเป็นทีมเต็งในการตกชั้นนะครับ แต่กลางแมนยูก็กระเสือกกระสนอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยการรับส่งบอลการรับส่งบอลห้าหลาสิบหลา ยังมีจ่ายเสียเห็นอยู่เป็นระยะ ถ้าไม่ซื้อกลางหรือไม่เสริมเข้ามาช่วยอีกสักคนหนึ่งอ่ะที่มันเป็นสเปคพลังงาน แล้วช่วยออกบอลได้อ่ะผมว่าปีนี้แมนยูเหนื่อยเหมือนเดิม เหนื่อยเหมือนเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ถ้าไม่ซื้อตัวก็เปลี่ยนแผนเปลี่ยนระบบ หรือไม่งั้นก็ต้องพัฒนานักบอลที่มีอยู่ คุณ modify เมนูให้เป็นคาร์ลอสบาเลบ้าได้ไหมบาเลบ้านี่ฟอร์มยับมากเลยนะพี่เบนซ์พี่ปอ
โอ้โห
ผมมี โอ้ผมมีแอบแวะไปดูแบบโอ้โหอะไรของมึงวะ